สถานีมนุษย์ไฟฟ้า
เข้าขั้นวิกฤตทั่วโลกจึงตระหนักถึงการใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า
ครับน้องครับ
ครับ ไม่ครับ
รับภารกิจครับ
ภารกิจอีกแล้วเพิ่งปล่อยน้องทิ้งไว้คนหนึ่ง
ที่อยู่รอบตัวให้เกิดประโยชน์สูงสุด แอล อี ดี ตระหนักถึงปัญหาวิกฤต
หน้าเดียว
ที่เกิดขึ้นนี้ จึงคิดค้น
ให้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ แอล อี ดี และการพัฒนาของมัน
แต่มีข้อแม้
มีข้อแม้ด้วยครับ ยี่สิบ พยางค์ ต้องได้ข้อมูล สาม อย่างคือ
แอล อี ดี คืออะไร
แอล อี ดี คืออะไร มีข้อดียังไงหรือทำไมต้องใช้มัน แล้วก็สุดท้าย เราพัฒนามันไปในทิศทางไหนบ้างเพื่ออะไร ทั้งหมดนี้ต้องไม่เกิน ยี่สิบ พยางค์ ไม่แต่ยากเลยครับ ธรรมดามาก เอ๊ะดูศักยภาพผม
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็อันนี้เป็นบูธเรานะคะ เป็นบูธของ Zenith Ad ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ มีการใช้กับหลอด แอล อี ดี ของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ทางด้านนี้ค่ะ มีแบต
บูธ EGAT หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวยังไงเชิญชมด้านในก่อน
ค่ะเชิญด้านในก่อนได้เลยนะคะ
ครับ
มีอะไร
สวัสดีค่ะ
ครับ คือว่าผมนี่ใช่บูธ EGAT TV หรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นบูธของ Zenith ค่ะ
อ๋อ แล้วบูธ EGAT มันอยู่ตรงไหนอะพี่ผมมองไม่เห็นนะครับ
เอ่อตรงนี้บูธบูธเราเป็นเกี่ยวกับเอ่อนวัตกรรมตัวใหม่ของ
ใช่เป็นหลอด แอล อี ดี ค่ะ
อ๋อ งั้นพี่พาผมไปบูธ EGAT ได้ไหมครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราติดลูกค้า แต่ว่าเดี๋ยวพาเดินไปก็ได้ค่ะ
นิดนึงเนาะ
อ๋อ ได้ได้ได้ครับ ได้ครับ ไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ
โอ้ครับพี่ครับ
ทางนี้ค่ะ
ครับครับทางไหนครับ
ตรงเลยตรงเลย
อ๋อครับ เนี่ยโอ้โหผมเนี่ยต้องมาภารกิจอะไรก็ไม่รู้
ตะ
เนี่ยเขาให้ผมปิดตาเดินไปหาบูธ EGAT เนี่ยครับ ยังหาไม่เจอเลยครับเนี่ย
ถ้างั้นขออนุญาตส่งตรงนี้เนาะ
อ๋อ แล้วผมต้องเดินไปไหนต่อครับ ตรงอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ใช่
ขอบคุณชนชนเลยเหรอชน โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะเดินดีๆนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาละฮะ ผมเจอหนึ่งบูธครับ ที่น่าจะตอบคำถามเราได้ เป็นบริษัทชั้นนำเรื่องผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าครับโตชิบ้าเขาน่าจะให้คำตอบเรื่องทางนี้ของผมได้ดีอ่ะสวัสดีครับ
สี่แล้วนะครับ สวัสดีครับสี่
ซีสวัสดีครับนี่ครับ แอล อี ดี คืออะไรครับ
แอล อี ดี ย่อมาจาก Light Emitting Diode นะครับ ก็คือเป็นสารกึ่งตัวนำเปล่งแสง
ถือเป็นถือเป็นนวัตกรรมใหม่ของหลอดไฟนะครับในอนาคตที่จะช่วยประหยัดพลังงาน
ชนิดหนึ่ง
แล้วก็อายุการใช้งานค่อนข้างยาวนาน เพราะมันกินไฟน้อย ที่สำคัญเนี่ยค่อนข้างทนต่อทุกๆสภาวะ แล้วก็ดีที่สุดก็คือไม่มี ยู วี นะครับ ฉะนั้นก็จะปลอดภัยกับผู้ใช้ แล้วก็ลดอันตรายกับสิ่งแวดล้อม ครับ นึกออกแล้วโทรบอกนะ
เรากำลังพัฒนาเทคโนโลยีนี้ไปทางไหนครับ
จริงๆเรากำลังพัฒนาเทคโนโลยีนี้เนี่ยเพื่อไปทดแทนหลอดไฟ แสงสว่าง แล้วก็แหล่งกำเนิดแสงที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งมันค่อนข้างกินพลังงานเยอะ มันทำให้เราต้องมีโรงไฟฟ้าเพิ่มเติม มันทำให้เราต้องใช้พลังงานเพิ่มเติมใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยน หลอดไฟปัจจุบันมาใช้ แอล อี ดี เนี่ย มันก็จะช่วยทำให้ สิ่งแวดล้อมดีขึ้น ความเป็นอยู่ของคนดีขึ้น แล้วก็ค่าใช้จ่ายในด้านการพลังงานของประเทศก็จะลดลง ครับ
โอเคครับ อ่ะครบถ้วน แอล อี ดี คืออะไร มีข้อดียังไง พี่เขาตอบเองเลยครับ แล้วก็พัฒนามันไปทางไหน ครบไหมครับ
ฮะ
อ่านี่
อะไรนะคะ
นี่บูธ EGAT ป่ะครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้บูธโพลีไทย
ใช่โจะไปไหนคะ
ครับ อ่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งงไปหมดแล้วครับเนี่ย
อ่ะ จะไปไหนคะทำไมต้องปิดตาด้วยคะทำไมต้องปิดตาด้วย
จะไปอ๋อ ผมกำลังทำภารกิจอยู่ครับ
อ้าวเหรอ
คือพวกพี่พาผมไปบูธ EGAT หน่อยได้ไหมครับ
ไม่อ๋อได้
ได้ไหมอ่ะนะนะนะ
เอาไงดี
ใจดี
อ่า
อ๋อสวยและใจดีด้วยสปอร์ตกทม
โอ้ย
ไปทางไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพา
เดี๋ยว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 
ต้องวนวนเรา
อ่ะ
เขาบอกทางนู้นทางนู้นนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
วนสามรอบ
อ่ะไปทางนี้นั้นเดี๋ยววนวน
สามรอบก่อน
อ่ะครับโอ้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 
อ่ะค่อยๆขึ้นค่ะ
วนสามรอบก่อน
วนทำไมครับเนี่ย
วนบูธวนบูธสามรอบก่อนค่ะ
วนวนก่อน
วนเพื่ออะไรครับ
วนบูธสามรอบ
อ่ะต้องวนก่อนนะคะ
ยกมือจรด
เป็น
จรดหน้าผากด้วยค่ะ
อ่า เดี๋ยวพาไป
ครับผม
ได้ไหมคะ
โอ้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 
อ่ะอ่ะอ่ะทางนี้ทางนี้
โอ้ยังไม่อยากเจอทางออกเลยครับเดี๋ยว
อ้าวอ่ายังไงยังไงด้านนี้ด้านนี้จะถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยว อ่าไหนครับอ๋อตรงไป
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อีกไกลป่ะครับ
ตรงไปตรงไปเลี้ยวซ้ายเอา
แล้วเดี๋ยวจะผิดบูธอีกไหมอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวผมวนทั้งวันอ่ะวันเนี้ยไม่ถึงอ่ะ
อ่า
โอเคตรงไปแล้วเลี้ยวขวาใช่ไหมครับโอ้ยขอบคุณมากครับ
อ่าค่ะ
ด้วยนะตีโค้ง
เอ๊ะมีสะพานด้วยเหรอ
ตีโค้งแล้วก็ยูเทิร์น
ยูเทิร์นกลับ
ใช่เหรอครับพี่
ค่ะยูเทิร์นกลับร้อยเมตร
อ๋อโอเคโอเคครับ
แล้วหมุนตัวสามครั้ง
โอเค
ผม
เรียบร้อยนะคะ
ผมว่าไม่น่าช่วยผมได้อ่ะ โอเคขอบคุณมากครับ
<laughs> ค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เข้ามายืนในกล่องทำไมอะครับ อันนี้นับปะครับ
อ๋อ
โอ้ตาย
ตรงเนี้ยครับเป็นจุดทดสอบความสว่างของหลอด แอล อี ดี ของเราครับ คนอาจจะสงสัยว่า แอล อี ดี เนี่ยมันสว่างสู้หลอดไฟแบบเดิมได้หรือเปล่า ตรงเนี้ยเรามีวัดให้ดูว่ามันประหยัดไปเท่าไหร่ และก็จะมีทดสอบว่าแสงสว่างมันได้เท่าเดิมหรือเปล่า
แอล อี ดี คืออะไรครับ
แอล อี ดี ก็เป็นสารเป็นชิปที่เมื่อไฟฟ้าผ่านเข้าไปแล้วมันจะเปล่งแสงออกมา ก็มีหลายคุณภาพ ถ้าของดีหน่อย เราส่งวัตต์เข้าไปแสงสว่างมันก็จะออกมากหน่อย ใช่
สิบสี่แล้ว ข้อดี
ประหยัดพลังงานครับ <laughs> ข้อดีผม list ให้สี่ข้อเลย ข้อหนึ่งประหยัดพลังงาน ข้อสองเป็นมิตรต่อคน ข้อสามเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และข้อสี่อายุการใช้งานยาวนาน หรือสี่ครับ
ในอนาคต
ในอนาคต ก็ แอล อี ดี เนี่ยถือเป็นหลอดไฟรุ่นที่สามนะครับ รุ่นแรกเป็นหลอดไส้รุ่นที่สองเป็นฟลูออเรสเซนต์ แอล อี ดี รุ่นที่สาม เราเชื่อว่า หลอดไฟทั้งหมดที่มีอยู่ในประเทศไทยหรือในโลกใบเนี้ยจะต้องเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี แน่นอนครับผม ครับ
หมด
หมดแล้วครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
คิดถึงอากาศ คิดถึงดิน คิดถึงน้ำ คิดถึงดอกไม้ คิดถึงต้นไม้ คิดถึงหนอน คิดถึงแมลง คิดถึงนก คิดถึงชีวิตที่อยู่ในน้ำ คิดถึงชีวิตที่อาศัยน้ำ คิดถึงลุงแช่ม เมียลุงแช่ม นาลุงแช่ม คิดถึงเสียงหัวเราะ คิดถึงเสียงวิจารณ์ คิดถึงค่าไฟที่ถูก คิดถึงพลังงานทางเลือก คิดถึงพลังงานที่ยั่งยืน คิดถึงอีกสิบปี อีกร้อยปี เราคิดถึงมากกว่าการผลิตไฟฟ้า คิดให้รอบด้าน คิดไปข้างหน้า คิดถึงนะ ประเทศไทย กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย